อ้อยน่ารักมาก แต่หอที่ฟ้าอยู่มันไม่มี คือแล้วก็ตัดหัวออกแล้วคือจะหกวันไหนก็ไม่รู้ น้องน่ารักมากทุกคนดูสิใช้ขัดจนแบบเมื่อยมาก ต้องมีอันนี้ต้องมี แล้วรองเท้าคือเยอะมากแบบเราต้องอยู่อีกสี่ปี ไม่ได้ทุกคน คือเราต้องมีแล้วสิ่งนี้ สวัสดีค่ะฟ้าเองนะคะ หลายๆคนตอนนี้เนี่ยก็อาจจะกำลังเข้ามหาลัยแล้วก็ต้องหาหออยู่ใช่ไหมทุกคน ซึ่งการเข้าอยู่หอช่วงปีแรกๆเนี่ยคือค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก ทั้งค่าประกันหอ บางหอก็คือเขาให้จ่ายล่วงหน้าก่อนแบบสามเดือนห้าเดือนอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งชุดนักศึกษาอะไรเงี้ยทุกคนคือมันเสียเงินเยอะมาก เพราะฉะนั้น item พวกเนี้ยเราก็ต้องเอาของที่มันราคาถูก ใช้งานง่ายๆ แล้วก็เหมาะกับชาวหออย่างเราค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยค่ะ มาดูกล่องนี้กันว่าคืออะไรชึบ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  น้องเป็นกล่องดูดความชื้นทุกคน ตอนแรกเห็นในรูปคิดว่ามันจะอันเล็กๆมาก เพราะมาดูใหญ่มากทุกคน คือบางหอเนี่ยเวลาทุกคนไปอยู่ใช่ไหมบางหอเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบห้องน้ำแล้วก็อาจจะมีหน้าต่างตรงห้องน้ำให้ในการแบบระบายอากาศระบายความชื้นออกไป แต่หอที่ฟ้าอยู่มันไม่มี คือ คือน้องเหมือนจะเป็นแบบลูกอะไรไม่รู้อยู่ในเนี้ย แล้วเขาว่าก็จะทำหน้าที่ในการดูดความชื้นเข้ามาจากช่องนี้ใช่ไหม แล้วพวกน้ำต่างๆอ่ะมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ ฟ้าไม่แน่ใจนะว่ามันใช้ได้นานขนาดไหนอ่ะ แต่เขาให้ดูปริมาณตรงเนี้ย เพราะว่ามันก็จะมีน้ำที่มันก็จะมากองลงตรงนี้พวกความชื้นต่างๆอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเป็น item ที่ดีแล้วก็ควรมีติดหอไว้ค่ะ กล่องที่สองกัน เฮ้ย อันนี้แน่เลย เป็นขวด refill ขวด refill อุ้ย อ้อยน่ารักมาก คือมันจะมีสติกเกอร์ที่เอาไว้แตะ เอาไว้แปะขวดเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหม อันนี้ นี่นี่นี่ ส่วนอันเนี้ย คือเขาแถมมาให้น่ารักมาก เอาไว้แบบแปะขวดซอสอะไรเงี้ยทุกคน เขาเรียกว่าอะไรขวด refill คือฟ้าซื้อมาเอาไว้ใส่พวกแบบว่าน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วเวลาเราไปซักผ้าอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบหิ้วเป็นถุงๆไปอะไรเงี้ย แล้วก็ตัดหัวออกแล้วคือจะหกวันไหนก็ไม่รู้ คือมันลำบากมากทุกคน เราก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อเป็นขวดอย่างนี้มาไว้ที่หอ แล้วก็เวลามันหมดใช่ไหม เราก็แค่เติม refill ใส่ไปเรื่อยๆ เรามาดูสติกเกอร์กัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้า ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นน้ำยาผ้านุ่ม น่ารักมาก แล้วจะรู้ว่าขวดเนี่ยมันคือขวดของน้ำยาซักผ้า อีกอันนึงก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม น่ารัก คืออะไรเนาะ น้องเป็นกล่องใส่ทิชชู่ เป็นลายไม้ตอนแรกเราคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบสีใสๆสว่างกว่านี้ แต่นี้มันออกดำๆไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เราไว้ใส่ทิชชู่ในห้องน้ำนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นแผ่นไม้แบบนี้ มินิมอลยัง <laughs> คือน่ารักมาก ทิชชู่ก็เป็นอะไรที่เราจะเป็นต้องอยู่หอแล้วก็ต้องซื้อมาใช้นะคะ คือเราอยู่บ้านเนี่ยแม่ก็จะทำหน้าที่ซื้อทิชชู่มาไว้ตลอด เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่เวลาเรามาอยู่คนเดียวเนี่ยทุกคน คือมันจำเป็นต้องมีนะ เวลาของอะไรเลอะเทอะทีหาทิชชู่กันวุ่นไปหมด ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้กัน พรมเช็ดเท้าแน่เลย เพราะเราจำได้ว่าเราสั่งพรมเช็ดเท้าไปด้วย ต้องค่อยๆแกะนะ เดี๋ยวโดนพรมเช็ดเท้าอีก อันเนี้ยไม่ได้ละ นี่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  อันนี้นะคะก็จะเป็นพรมเช็ดเท้าสำหรับห้องน้ำ shower room ลายก็จะน่ารักมาก แล้วข้างหลังนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไรอะแบบ เป็นแผ่นยางกันลื่นอะไรเงี้ย เวลาที่เราแบบใช้ที่พื้นมันก็จะติดเกาะอยู่กับพื้นเรา อันนี้ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เราตั้งใจจะซื้อพรมอันเนี้ยมาวางไว้ข้างเตียงนอนนะทุกคน หรือว่าตรงแบบหน้าระเบียงอะไรเงี้ย เพราะว่าน้องน่ารักมากทุกคนดูสิ แฮปปี้ คือน้องเป็นแบบเป็นอุ้งตีนแมวอ่ะ น่ารักอ่ะ แล้วก็ผ้าก็นุ่มด้วยนะทุกคนแบบนุ่มอ่ะ ข้างหลังก็เป็นเหมือนกันนะคะ ชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้ คือไม่ชอบเวลาที่มันเป็นถุงอย่างนี้เลยอ่ะ คือกลัวจะแบบแกะเพลินแล้วไปโดนของข้างในอีก อู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือเราจะเอาไปขัดพื้นก็ได้แต่ว่าฟ้าซื้อมา คือฟ้าจะเอามาขัดตรงผ้าม่าน ตรงที่มันเป็นรางม่านทุกคน มันจะชอบมีพวกขี้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ไปแบบอุดอยู่ในนั้นอะคือน้องเป็นแบบแหลมๆ แต่ขนน้องมันจะป้านลงมาเป็นแบบเนี้ย น้องมีอันนี้ คือเป็นที่คีบเหมือนแบบเส้นผมเราเวลามันอุดตันอยู่ตรงท่อห้องน้ำอะไรเงี้ยทุกคน เราก็สามารถใช้อันเนี้ยคีบแล้วก็เอาไปทิ้งได้ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้แหละทีเด็ดทุกคน เป็นแปรงขัดห้องน้ำแบบ three in one หลายๆคนอาจจะเคยเห็นตามคลิป TikTok หรือว่าเห็นหลายคนรีวิวแล้ว เราก็เคยซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นเราอยู่ที่บ้านเราก็ซื้อมาให้แบบแม่ใช้ในการขัดห้องน้ำฟินมากทุกคนมันแบบขัดฟินเกิน แล้วเรามาอยู่หอแล้วเรายังไม่มีแปรงขัดห้องน้ำที่เป็นแบบไม้เลย ทุกวันนี้คือใช้มือขัดอย่างเงี้ย เหมือนอันนี้คนใช้ขัดจนแบบเมื่อยมาก ก็เลยคิดว่าเราจะต้องจัดมาสักหนึ่งอัน แล้วไม้อันเนี้ยทุกคนคือมันสามารถที่จะถอดแล้วก็ประกอบกันได้ แล้วมันก็เบามากๆ ก็เลยคิดว่ามันเหมาะมากเลยนะกับการที่เรามาอยู่หอแบบเบาๆสบายๆประกอบง่ายถอดออกง่าย นี่ค่ะเขาก็จะมีปลอกพลาสติกมาให้ด้วยเป็นปลอกตรงหัวแล้วก็ปลอกข้างล่างที่เอาไว้เชื่อมกับตัวแปรงขัดห้องน้ำก็คืออันนี้ เราซื้อมาแบบ three in one นะทุกคนก็คือมันจะมีแบบหนึ่ง สอง สาม ตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกวาดพื้นในห้องน้ำกวาดพวกเวลามีน้ำขังอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะรีดน้ำให้มันแบบลงไปในท่ออะไรอย่างนี้ ไม่ต้องไม่มีน้ำขังเหลืออยู่เนี่ยมันก็สามารถจะหมุนนี้ได้นี่เห็นไหมแล้วก็แบบขัดตามซอก ขัดตามซอกอะไรเงี้ย หรือว่าจะแบบเป็นระดับนี้ขัดปกติอะไรเงี้ย เก๋กรุบมากทุกคน ต้องมีต้องมีอันนี้ต้องมี ชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้ น่าจะเป็น ชั้นวางรองเท้านะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ โอ้ เป็นชั้นวางรองเท้าแบบประกอบเองอีกแล้ว สีขาวนะคะ ก็คือคงธีมมาก คือส่วนตัวแล้วอะเรารู้สึกว่าชั้นวางรองเท้าเป็นอะไรที่ควรจะมีติดหอไว้จริงๆนะทุกคน บางคนคือเข้าปีหนึ่งใหม่ๆอาจจะคิดว่ามันยังไม่จำเป็น เพราะว่าอะไร เรามาด้วยรองเท้าสองใบ ผ้าใบใส่มหาลัยคู่นึง อีกคู่นึงใส่แตะชิลๆ แต่ทุกคนอย่าลืมว่าเราอะเข้ามหาลัยแล้ว เราต้องอยู่อีกสี่ปี ซึ่งในสี่ปีเนี่ยเราไม่ได้มีรองเท้าแค่สองคู่แน่นอน มันจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่ารองเท้างอก เพราะฉะนั้นฟ้าเลยคิดว่า ชั้นวางรองเท้าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นควรที่ต้องมีมาก คือทุกวันเนี้ยที่หอฟ้าคือไม่มีชั้นวางรองเท้า และรองเท้าคือเยอะมากแบบรองเท้าผ้าใบสองคู่ รองเท้าแตะสองคู่ รองเท้าบูทอีกคือวางหน้าห้องแบบ ไม่ได้ทุกคน คือเราต้องมีแล้วสิ่งนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีวิธีการต่อมาให้ด้วย ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เป็นชั้นวางรองเท้า อันเล็กน่ารักน่ารักมาก สามสิบบาทเองทุกคน นี่คิดว่ามันก็แบบตรงเหล็กเนี้ย คือเขาก็มีความแข็งอยู่นะ ก็สามารถที่จะรองรับรองเท้าน้ำหนักรองเท้าเราได้ แต่พลาสติกตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบอ่อนแอนิดนึง แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาทุกคน เพราะเราก็แค่เอามันตั้งไว้เฉยๆ และด้วยราคา สามสิบบาท ก็ถือว่าแบบโอเคเลยนะทุกคน คือมันราคาถูกแล้วเราคิดว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ เพราะฉะนั้นก็ควรมีติดหอไว้ค่ะ แล้วเราก็เหลือ อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้าย แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ย คือเราเห็นรีวิว เราก็เลยอยากจะมาลองใช้ แต่มันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะหลุดธีมไปนิดนึง คือมันก็ไม่ได้หลุดธีม มันอยู่ในพวกของใช้ที่เด็กหอควรมี แต่ราคาน้องก็อาจจะหลุดไปอีก step หนึ่งหน่อยนึง ก็คือจากราคาหลักสิบวันนี้ที่เรา unbox มา สิ่งนี้เนี่ยก็จะราคาประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทค่ะ เรามาแกะกัน อืม อย่างแรกออกมาเลยก็คือไม้นะคะ นี่แล้วเขาก็มีอันนี้ให้ด้วย คือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทใช่ไหม ก็จะมีทั้งตัวแปรงขัด แล้วก็ตัวฐานมัน แล้วก็เขามี ที่เป็นฟองน้ำอันเนี้ยมาให้ด้วย เรามาดูตัวฐานกัน ชึบ ทุกคนเคยเห็นไหม คิดว่าก็น่าจะเคยเห็น เพราะว่านี่ก็โดนป้ายยาใน TikTok อีกทีนึง คือมันจะเป็นแปรงขัดโถส้วมแบบว่า ไม้ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน คืออันเนี้ยคือเราเลื่อนได้ แล้วมันก็จะเลื่อน แล้วก็แนบกับตัวฟองน้ำนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปขัดขัดโถส้วม ขัดขอบขอบขัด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  ก็คือน้องตัวเนี้ย คือมันจะมีน้ำยาอยู่ในฟองน้ำ เราแค่เอาฟองน้ำอะไปจุ่มในโถส้วมอะไปจุ่มในน้ำโถส้วม แล้วก็ขัดขัดโถส้วมใช่ไหมทุกคน พอใช้เสร็จปุ๊บ เราก็ทิ้งได้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบขัดขัดโถส้วมขัดอะไรได้แบบฟินมาก ทุกคนเราเลยอีกอย่างหนึ่งเลยที่น้องหล่นออกมาจากถุงผ้าเช็ดเท้า น้องเป็นกล่องจัดระเบียบ คือเราซื้ออันนี้มาเพราะเรารู้สึกว่าตรงโต๊ะเครื่องแป้งเราค่อนข้างที่จะรกมาก แล้วก็จะเป็นกล่องๆแบบนี้ แล้วก็จะมีลิ้นชักอันนี้ นี่ ก็จะคู่กัน ก็ไว้ตั้งตรงพวกหน้าโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเงี้ย เวลาเราใส่ครีมใส่ลิปใส่อะไรเยอะแยะมากมาย คือมันจะได้ไม่รกโต๊ะเครื่องแป้ง นี่ซื้อมาราคาดีมาก ต้องมีติดหอเหมือนกันค่ะ เราก็จะมาสรุปกันค่ะว่าไอเทมเด็กหอเหล่านี้เนี่ยเราเสียเงินไปทั้งหมดกี่บาท ก็ได้ของมาประมาณ สิบ ชิ้นเลย ซึ่งแต่ละชิ้นก็คือราคามันประหยัดประหยัดน่ารักน่ารักคือถูกมาก ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังจะเข้าหอหรือว่ากำลังคิดว่าเฮ้ยเราจะซื้ออะไรเข้าหอดี ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ในการตัดสินใจว่าเราจะซื้อสิ่งนี้ดีไหมหรือว่าสิ่งนี้ควรจะมีที่หอไหม แต่ถ้าให้ฟ้าเลือกนะว่าการเข้าอยู่หอเริ่มต้นเนี่ยควรซื้ออะไร ถ้าแบบว่าเริ่มต้นเริ่มต้นเลยแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีงบจำกัดนะฟ้าก็รู้สึกว่าที่จะต้องซื้ออะแน่ๆอะคือหนึ่งเป็นที่ขัดโถส้วม มันก็ไม่จำเป็นหรอกนะที่จะซื้อแบบนี้อาจจะซื้อเป็นที่ขัดธรรมดาที่ราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะทุกคนคือมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างที่คิดว่าจำเป็นมากๆอ่ะก็คือแปรงขัดห้องน้ำอันนี้ที่เราซื้อมาที่แบบ three in one แล้วรู้สึกว่าอันนี้มันถูกมากแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันจำเป็นต้องมีนะทุกคนในการขัดห้องน้ำในการทำความสะอาดห้องน้ำเนี้ยส่วนอย่างอื่นเนี่ยบางคนก็คิดว่าอาจจะมีประโยชน์หรือว่าควรมี แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่าเออมันไม่จำเป็นหรอกหรือขวด refill เนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเออมันยังไม่จำเป็นหรอกเราใช้แบบเป็นถุงที่เราซื้อมาก็ได้ประหยัดประหยัดแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าใครที่สะดวกแบบนี้มันก็มันก็ดีไปอีกแบบ มันก็ช่วยทำให้ชีวิตมันดีขึ้น แล้วก็ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้พิกัดของพวกนี้นะคะ ฟ้าจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ description นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในการช่วยเพื่อนๆตัดสินใจนะคะ ว่าจะซื้ออะไรสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรืออยากให้ทำคลิปรีวิวของใช้เด็กหอเวอร์ชันสอง ราคางบหลักร้อย หรือว่ามีของใช้งบหลักสิบ อี พี สอง อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฟ้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย